สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News on Zoom ค่ะ กับดิฉันนะคะ สุชาดาทองมาลัย และเช่นเคยนะคะ เราก็มีข่าวสารนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ปลื้มใจแล้วก็เป็นกำลังใจในช่วงวิกฤตนะคะ ที่ยังคงมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามรับชม Boon News ได้ที่ zoom072.com/od/5 หรือที่ Meeting ID 98380173199 โดยห้องของเรานะคะก็จะเปิดเวลาประมาณ 13:45 น.ถึง 15 น.ทั้งสดแล้วก็รีรันนะคะ สามารถที่จะดูได้ทาง Facebook Boon News แล้วก็ทาง YouTube บุญข่าว Boon News ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ข่าวสารต่างๆ เรามีธรรมะรวมถึงโอวาทแล้วก็ข่าวงานบุญต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมค่ะ มาเริ่มกันก่อนเลยนะคะที่โอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ มาทบทวนกันในบทที่ว่า บางอย่าง ไม่ต้องใช้ทรัพย์ บางอย่างก็ใช้ทรัพย์ บางครั้งเราไม่มีทรัพย์ เราก็ใช้แรง หรือใช้สติปัญญาของเราไปชวนคนเข้ามาทำความดี มีวิธีการตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าให้พร้อมก่อนจึงทำบุญ ความพร้อมหาได้ยากในโลก เราต้องพร้อมอยู่เสมอนะลูกนะ ทบทวนโอวาทคุณครูไม่ใหญ่นะคะ ที่ท่านให้ไว้เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 ค่ะ โอ้โห นี่นะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้คิดเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรอความพร้อมไม่ได้นะคะ เรามีเท่าไหร่เราก็ใช้ศักยภาพของเรานะ เท่าที่เราจะมีนั้นเนี่ยสร้างบุญสร้างความดีได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ การที่เราได้สวดมนต์นะครับ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่แหละค่ะ หรือว่าจะนั่งสมาธิในทุกๆวันนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งสมบุญได้แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องรอความพร้อมนะคะ ทำเลยค่ะ มาต่อกันที่โอวาทของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ บทที่ว่า ใจผ่องใสแล้วจะมีกำลังใจในการที่จะเลือก คิดพูดและทำในสิ่งที่ดีงาม เลือกคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ต่อชีวิตตนเองและผู้อื่น ตลอดจนคนทั้งโลกค่ะ มาจากเพจหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะ เมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ โอ้นี่นะคะก็อย่างที่บอกนะใจของเรานี่แหละค่ะสำคัญที่สุดถ้าใจผ่องใสแล้วนะคะคิดก็ถูกพูดก็ถูกทำก็ถูกด้วยนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็คนอื่นด้วยค่ะ เอาค่ะมากันที่คำสอนอันทรงคุณค่าของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายกันบ้างนะคะบทที่ว่าก่อนนอนให้พิจารณาธรรมะให้ละเอียดแล้วค่อยนอนเริ่มต้นจากการดูการกระทำของตัวเราเองทุกอย่างตั้งแต่เช้าจรดเย็นเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนกินข้าวทำงานนั่งธรรมะรักษาศีลทำทานดูว่าเราทำบุญมากน้อยแค่ไหนทำกรรมอะไรไว้บ้างแล้วตั้งใจให้ดีเวรกรรมต่างๆพยายามละเสียอย่าให้ติดตัวเราไปแม้ชั่วคืนเดียวก็ตามค่ะนี่ก็เป็นคำสอนนะคะที่ท่านให้ไว้เมื่อวันที่31สิงหาคมพุทธศักราช 2519 ค่ะโอ้โหนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆของเรานะคะที่ว่าก่อนจะนอนเรานั่งสมาธิใช่ไหมคะให้เราทบทวนค่ะว่าเราทำความดีมามากน้อยแค่ไหนหมั่นนึกถึงบุญทบทวนบุญและที่สำคัญค่ะอะไรไม่ดีนะคะให้เราเคลียร์ทิ้งไปเลยค่ะอย่าให้ติดตัวเราไปแม้ชั่วข้ามคืนนะคะให้เราเคลียร์ทุกๆวันใจของเราก็จะใสสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นโอวาทนะของครูบาอาจารย์ที่ท่านก็เมตตาให้เราเอาไว้นะคะ เอาละค่ะมาต่อกันนะคะที่ข่าวงานบุญกันบ้างค่ะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านให้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายข้าวสารอาหารแห้ง วัตถุดิบต่างๆนะคะสำหรับประกอบภัตตาหารถวายพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายนะคะเราสามารถที่จะถวายได้ทุกวันณศาลามหาทานบารมีโรงครัว71ปีวัดพระธรรมกายสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะได้ที่ผู้ประสานงานท่านสังกัดหรือหมายเลขโทรศัพท์ 087-518-5556 080-602-1215 หรือว่าร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยวัดพระธรรมกายที่ 152-12028 202087 นะคะขออภัยค่ะ นะคะหรือว่าไปทำบุญผ่านทางออนไลน์ก็ได้ที่ donate.dkcmain.org ค่ะนี่ก็เป็นช่องทางการทำบุญง่ายๆนะคะที่ตอนนี้เราทำกันได้แล้วทั่วโลกเลยค่ะ มาต่อกันนะคะ ในพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถวายภัตตาหารในทุกๆวันเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เข้าร่วมพิธีกรรมได้ทั้งทาง Zoom ทางFacebook นะคะหรือทางสถานี GBN นะคะถ้าทาง Zoom ก็ไปที่ zoom072.com/da/1 ค่ะ และในวันอาทิตย์ที่ 5 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาร่วมสัมมนาพิเศษกฐินธรรมชัย 2564 ค่ะ เวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.นะคะ พบกับพระครูธรรมธรอารักษ์ยานรักโข ผู้อำนวยการสำนักกัลยาณมิตรสากลวัดพระธรรมกาย ซึ่งก็สามารถที่จะเข้าร่วมสัมมนาได้ทาง zoom072.com หรือที่ Meeting ID 892 8398 9294 ห้องซูมที่ท่านสังกัด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ก็มารับฟังกันนะคะ เราจะได้เตรียมตัวนะคะสั่งสมบุญใหญ่นะโดยการทอดกฐินนะคะปีนี้ค่ะ มาต่อกันค่ะที่บุญนะคะใน วันที่ 6 กันยายนนี้นะวันจันทร์นะคะซึ่งจะมีพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 113 ออนไลน์นะคะเนื่องในวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 9 ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะเรียนเชิญมาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและอุทิศบุญให้แก่หมู่ญาตินะคะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วรวมถึงพุทธบริษัท 4 นะผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ สามารถที่จะร่วมพิธีได้ที่ zoom072.com/opp/1 หรือ zoom072.com หรือที่ gbnus.com ค่ะ ก็มาร่วมกันนะคะเพื่อที่เราจะได้สั่งสมบุญแล้วก็อุทิศให้แก่บรรพบุรุษของเราหรือผู้ที่วายชนด้วยนะมาต่อกันค่ะที่กฐินธรรมชัยนะคะปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เราสามารถที่จะสั่งสมบุญกันได้นะคะไม่ขาดแม้แต่เพียงวันเดียวนะคะด้วยการ ทำบุญนะคะอธิษฐานนะคะแล้วก็สามารถที่จะโอนนะคะใน 3 วาระงานบุญได้เลยนะคะคือวันที่ 21 กันยายน 2564 นะที่วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายจะมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 1 ค่ะ และมาต่อกันที่วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะครบรอบ 137 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารค่ะก็จะมีทอดกฐินขออภัยทอดผ้าป่าสมทบกฐินนะคะครั้งที่ 2 ค่ะแล้วก็วันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ค่ะจะเป็นวันที่ปีหนึ่งนะคะก็มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นมหากาลทานทอดกฐินสามัคคีนะสามารถที่จะร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทยบัญชีวัดพระธรรมกายที่ 1521202087 หรือว่าออนไลน์ก็ได้ที่ donate.dkcmain.org นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะที่จะได้ไม่ตกบุญทุกๆบุญเลยนะที่ 028311000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดอยู่ค่ะก็เรียนเชิญนะคะกับการเก็บเกี่ยวบุญใหญ่นะคะตลอดทั้งปีโดยเฉพาะช่วงของการทอดกฐินค่ะเป็นบุญใหญ่ที่ปีหนึ่งมีเพียงหนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านค่ะเข้าร่วมกิจกรรมซูมเพื่อมุ่งสู่ซูม 23 ล้านแล้วนะคะพร้อมทั้งร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมุ่งสู่เป้าหมายใหม่นะคะที่ยอด 3,704 ล้าน104 จบค่ะเนื่องในวาระ 104 ปีวันครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือนที่ 10 ตรงกับวันอังคารที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ เราสั่งสมบุญกันทุกวันอยู่แล้ว สวดมนต์กันทุกวันอยู่แล้วนะคะ เราก็ส่งยอดสวดกันมานะที่ส่วนกลางหรือว่าภาคที่ท่านสังกัดได้เลยค่ะ จะได้มุ่งไปสู่เป้าหมายใหม่พร้อมๆกันค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ Mission Possible นะคะ เป้าหมายกราบบูชาธรรม 80 ปีพระพ่อในปี 2565 นะคะ สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรรวม 10,000 ล้านจบ รวมคน 1 ล้านคนนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิร่วมกิจกรรมในซูมกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นเป้าหมายที่เราสามารถที่จะตั้งเป้าเอาไว้ได้ในใจของเราตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แล้วก็ มุ่งสู่เป้าหมายนั้นไปในทุกๆวันค่ะ รับรองว่าในปีหน้านะคะ สามารถที่จะทำ Mission Possible ได้อย่างแน่นอนค่ะ นะคะแล้วก็มาต่อกันนะคะที่ Zoom ออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ ด้วยการทบทวนนะคะ โอวาทของหลวงพ่อทัตตชีโวตลอด 24 น นอกจากนี้ยังมีสวดธรรมจักร 24 น ด้วย แล้วก็นั่งสมาธิ 24 น รวมถึงฟังเพลงธรรมะ 24 น นะคะ เอาว่าให้ 24 น ของเรา 24 ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงที่เราจะได้สั่งสมบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ ด้วยการร่วมกิจกรรมทางซูมนะคะ ในรายการดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ เราก็จะได้มุ่งไปสู่เป้าซูมด้วยนะคะ รวมถึงจะได้สั่งสมบุญในช่วงที่มีวิกฤตต่างๆเกิดขึ้น บุญเท่านั้นค่ะจะเป็นเบื้องหลังนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตต่างๆนี้ไปได้ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันนะคะที่ข่าว จากคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะ 10 วัดพระธรรมกายภาคพื้นโอเชียเนียนะคะ ซึ่งได้ร่วมกันถวายปัจจัยจำนวน 100,000 บาท สมทบกองทุนสนับสนุนการดำเนินงาน ศูนย์ดูแลโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์ 10 วัดพระธรรมกายภาคพื้นโอเชียเนีย ได้กราบถวายบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันธรรมชัยพรรษาที่ 53 นะคะ ด้วยการรวมศรัทธาและก็ถวายปัจจัยจำนวน 100,000 บาท สมทบกองทุนสนับสนุนการดำเนินงานศูนย์ดูแลโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี เพื่อถวายการดูแลพระภิกษุสามเณรในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็มีผู้อาพาธนะคะด้วยโรคโควิด -19 ซึ่งก็เป็นการถวายผ่านทางช่องทางออนไลน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบ Zoom โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงนะคะ ท่านเป็นเนื้อนาบุญรับถวาย ส่วนพระสุธรรมยานวิเทศประธานภาคพื้นโอเชียเนีย ถวายรายงานคุณองค์อาจธรรมนิธาพร้อมด้วยคุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์เป็นผู้แทนถวายปัจจัยณวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็เป็นการส่งกำลังใจกันมานะคะจากภาคพื้นโอเชียเนียค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ได้ร่วมสั่งสมบุญนะคะด้วยการช่วยเหลือนะคะศูนย์ดูแลโควิด -19 คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุ คุณผู้ชมคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างนี้นะคะเราก็ได้เห็นความร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมมือกันในทุกๆฝ่ายนะคะเพื่อที่จะช่วยให้วิกฤตนี้เนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเช่นเดียวกันนะคะกับที่จังหวัดสระบุรีก็มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะณวัดมงคลชัยพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนายสมภพสมิตะสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะได้เปิดพิธีในโครงการตรวจเยี่ยมวัดที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จังหวัดสระบุรีพร้อมทั้งถวายข้าวสารอาหารแห้งให้แก่วัดที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยโดยมีพระวิสิทธิคณาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดมงคลชัยพัฒนาประธานฝ่ายสงฆ์และคณะสงฆ์ในจังหวัดสระบุรีร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยทางจังหวัดสระบุรีคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนนะคะของ ทางวัดพระภิกษุแล้วก็สามเณรในอำเภอต่างๆจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังใจกับพระภิกษุสามเณรจึงได้จัดทำโครงการตรวจเยี่ยมวัดที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขึ้นนะคะเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับวัดในจังหวัดสระบุรีที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ยังช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นภายในวัดด้วยแล้วก็สนองนโยบายของรัฐบาลนะคะเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นภาพแห่งการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจส่งปัจจัยต่างๆนะไปยัง คณะสงฆ์นะคะทางจังหวัดสระบุรีค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกภาคส่วนแล้วก็ทุกท่านที่ร่วมบุญกันมาในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะเห็นแล้วก็ปลื้มใจค่ะยังมีต่อนะคะที่ทางศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศค่ะที่ตอนนี้นะคะได้ปลูกสมุนไพรกันไปอย่างต่อเนื่องนะเพื่อต้านภัยโควิด -19 ซึ่งแต่ละที่ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์รวมถึงคณะกัลยาณมิตรชาวบ้านในชุมชนนะคะมาร่วมกันปลูกพืชสมุนไพรด้วยเช่นเดียวกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครนะหนองหานจังหวัดสกลนครซึ่งก็ได้ปลูกสมุนไพรต้านภัยโควิด -19 เช่นเดียวกันค่ะ การปลูกสมุนไพรของศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครหนองหานจังหวัดสกลนครในครั้งนี้นะคะนำโดยพระอาจารย์เชิดกันตะปัญโยประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครหนองหาน พร้อมด้วยคณะสงฆ์ผู้นำบุญสาธุชนเจ้าหน้าที่ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะปลูกสมุนไพรพร้อมด้วยขิงกระชายนะคะประกอบด้วยขิงกระชายฟ้าทลายโจรซึ่งในพิธีก็ท่านประธานสงฆ์เนี่ยนำทุกท่านสวดมนต์เพื่อให้ใจนะคะเป็นใจที่ใสใจที่สะอาดบริสุทธิ์ก่อนเพื่อจะได้เป็นภาชนะรองรับบุญนะคะแล้วก็ร่วมกันอธิษฐานจิตรวมใจให้พืชสมุนไพรที่ปลูกในครั้งนี้ด้วยสองมือของทุกท่านนะคะเป็นบุญใหญ่ที่จะช่วยให้เพื่อนมนุษย์เนี่ยรอดปลอดภัยหายป่วยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะและในบรรยากาศในการปลูกครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานใจบุญบันเทิงค่ะโอ้จะเห็นว่าได้มีการเอาต้นไม้มาจบเลยนะคะอธิษฐานจิตนะคะทุกต้นเนี่ยรับรองว่าจะต้องสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะคะให้รอดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะนี่ก็เป็นบุญบันเทิงค่ะที่ทุกท่านก็ได้มาร่วมกันปลูกตั้งแต่ผู้สูงวัยวัยกลางคนวัยรุ่นเด็กนะคะทุกช่วงวัยก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะคะเป็นบุญใหม่แล้วก็บุญใหญ่ของทุกท่านที่ได้มาร่วมกันปลูกสมุนไพรอย่างนี้ในสถานการณ์ที่ทุกคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะแต่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครนี้นะคะก็สร้างกำลังใจด้วยการให้ทุกคนค่ะมีส่วนร่วมในการที่จะมีการสร้างเรียกว่า ปลูกสมุนไพรแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันนะคะด้วยการมียานี่แหละค่ะประจำหมู่บ้านประจำชุมชนนะคะทุกคนก็มีความเลิศเบิกบานในบุญนะคะแล้วก็ปลื้มใจกันอนุโมทนาบุญกันทุกท่านเลยค่ะสาธุ นี่นะคะกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศเลยค่ะนะซึ่งกระจายไปในทุกศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมนะคะซึ่งก็เป็น นิมิตใหม่อันดีนะคะที่เราจะได้ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะไม่มียานะคะเพราะว่าถ้าเราปลูกเองแล้วเนี่ยในทุกชุมชนมียาในทุกๆที่เนี่ยรับรองว่าเรื่องของการที่ขาดยาเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่หายกังวลไปเลยค่ะนี่นะคะก็มากันที่อีกหนึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีค่ะเช่นเดียวกันค่ะก็ได้จัดกิจกรรมปลูกต้นสมุนไพรนะคะต้านภัยโควิด -19 พร้อมด้วยฟ้าทลายโจรจำนวน 1,600 ต้นกระชาย 600 ต้นค่ะ โดยก่อนที่จะลงมือปลูกนะคะคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีและผู้นำบุญก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็นำนั่งสมาธินะคะกลั่นใจผ่องใสกันก่อนเพื่อที่จะรองรับบุญนะคะแล้วก็แผ่เมตตาอธิษฐานจิตค่ะจากนั้นก็ได้รวมใจกัน ปลูกสมุนไพรประกอบด้วยฟ้าทลายโจรจำนวน 1,600 ต้น กระชาย 600 ต้นค่ะ เพื่อนำมาเป็นยารักษาโรค ซึ่งผลผลิตที่ได้แล้วก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับคณะกัลยาณมิตรรวมถึงสาธุชนในชุมชนรอบวัดนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งปลูก เป็นแหล่งยา เป็นแหล่งช่วยเหลือชุมชนนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านนะคะ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็บรรยากาศนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะเต็มไปด้วยความอเลิศเบิกบาน แล้วก็เป็นการสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทุกท่านก็ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เพื่อที่จะสร้าง เรียกว่าภูมิคุ้มกันก็ว่าได้นะคะ เกราะป้องกันการป่วย แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยนะได้บุญเป็นกุศลด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ นับเป็นความโชคดีของประเทศไทยนะคะ ที่แม้ในยามยากอย่างนี้ แต่ก็หลายๆวัดนะคะ ตามศูนย์ต่างๆ ก็ได้ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อน นอกจากเป็นที่พึ่งทางใจแล้ว ก็ยังเป็นที่พึ่งในยามที่มีเหตุฉุกเฉิน หรือเหตุวิกฤตอย่างนี้เกิดขึ้นด้วย ช่วงนี้ค่ะ เราก็จะไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กันที่ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรี ได้จัดพิธีถวายสังฆทาน แก่คณะสงฆ์ครั้งที่ 17 นะ ซึ่งถวายแด่คณะสงฆ์ 400 วัด 500 รูป จัดพิธีแบบออนไลน์ค่ะ โดยทางศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรี ได้จัดทำบุญใหญ่ประจำปีครั้งที่ 17 ค่ะ ซึ่งเป็นพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนะคะ ในจังหวัดราชบุรี 400 วัด 500 รูปด้วยกันค่ะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยได้ถ่ายทอดสด ทางออนไลน์ผ่านทางระบบ Zoom ค่ะ โดยภายในศูนย์กลางพิธีนะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค 8 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรวรวรรณสนองชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะ ซึ่งก็ได้น้อมถวายพันสการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรดร.ชวีวรรณคำธนะ ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ประจำปีพุทธศักราช 2564 เป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ก็แสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระสังฆาธิการได้เจริญพระพุทธมนต์สวดบทธรรมจักร กับปวัตนสูตรนะคะด้วยความพร้อมเพรียงกัน โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระปิฎกโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการนำเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกับศูนย์กลางพิธีผ่านทางระบบออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานท่านเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กล่าวคำอัญเชิญเทวดาค่ะและก็กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานและกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคเป็นสังฆทานรวมถึงกล่าวถวายปานะเป็นสังฆทานและพิธีถวายพันไม้ขิงกระชายฟ้าทลายโจรพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จและจากนั้นพระเดชพระคุณพระราชเมธีพร้อมด้วยพระครูปลัดพรหมเทโวนะคะ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ณศูนย์กลางพิธี และในการนี้พระครูปลัด เทวีนะคะพรหมเทโวได้กล่าวขอบพระคุณท่านประธานสงฆ์และเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้เข้าร่วมประกอบพิธีทางซูมนะคะรวมทั้งได้กล่าวถึงไทยธรรมที่จะน้อมไปถวายแด่คณะสงฆ์พระสังฆาธิการในลำดับต่อไปด้วย และภายหลังประกอบพิธีกล่าวคำถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์แล้ว ได้มี บุญใหญ่นะคะให้กับทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนั่นก็คือพิธีปล่อยโคให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะคะซึ่งเป็นอีกบุญใหญ่หนึ่งที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ด้วยเพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตโคเหล่านี้รอดปลอดภัยซึ่งกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มให้กับผู้มีบุญทุกท่านค่ะแม้ว่าตัวห่างไกลนะคะแต่ใจไม่ห่างบุญนะคะร่วมอนุโมทนาบุญทางซูมด้วยใจที่ปิติยินดีในบุญกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเรากลับมานะคะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างประเทศกันบ้างนะคะที่ส่งข่าวมาให้เราได้ชุ่มชื่นแล้วก็อนุโมทนาบุญใจกันนะคะชุ่มชื่นใจแล้วก็อนุโมทนาบุญกันค่ะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยค่ะ โดยพิธีกรรมในภาคเช้าพระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยผ่านระบบซูมนะคะรวมถึงปฏิบัติธรรมด้วยก่อนที่ทุกท่านจะได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและร่วมในพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยโดยมีกัลยาณมิตร วันแก้วจันเหลืองเป็นประธานพร้อมทั้งประธานในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ส่วนคณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะเป็นพิธีมุทิตาสการะหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยกัลยาณมิตรสิทธิชัยกัลยาณมิตรพัตรากัลยาณมิตรระวินและครอบครัวเมฆพงศาธรเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายอุปกรณ์การแพทย์มีกัลยาณมิตรสมพลกัลยาณมิตรดวงชีวันกัลยาณมิตรภวินตั้งทวีกูลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และก็นำคณะสงฆ์นะคะให้พรค่ะเพื่อให้สาธุชนนะคะได้ปลื้มใจในการสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้อนุโมทนาบุญเนี่ยกับผู้มีบุญทุกท่านเลยนะคะที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะสาธุค่ะ ปลื้มใจนะคะอยู่ในต่างประเทศตอนนี้ก็เข้าพื้นที่ในวัดสั่งสมบุญกันได้ตามปกติแล้วนะคะแต่ก็รักษามาตรการป้องกันโควิด -19 กันอยู่นะคะแต่ก็ทำให้เรียกว่า ปลดเรียกว่าความกังวลนะในการที่จะเข้าร่วมงานบุญได้แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะคะก็ได้ประกอบพิธีมุทิตาสการะหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยและพิธีถวายซุ้มประตูอนันตชัยออนไลน์นะผ่านระบบซูมค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและก็นำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรไคศรีอเลนและกัลยาณมิตรกนกลักษณ์ทองกัลยานะคะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยโดยมีประธานจุดเทียนใจในครั้งนี้ทั้งหมด7คณะด้วยกันนอกจากนี้ทุกท่านยังได้ประกอบพิธีมุทิตาสการะหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยพร้อมทั้งประกอบพิธีถวายยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอเลนนะคะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายซุ้มประตูอนันตชัยโดยมีกัลยาณมิตรจันเพ็งกวงวันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีติดตั้งตราสัญลักษณ์ธรรมชัยเข้าสู่ซุ้มประตูอนันตชัยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมทั้งถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะเพื่อที่จะเป็นเครื่องตรึกลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ โอ้กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะที่ได้มาร่วมกัน ทำบุญนะคะสักการะหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยรวมถึงถวายซุ้มประตูอนันตชัยในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุค่ะ ติดเรียกว่าตราสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะคะปลื้มใจมากๆเลย วันนี้ค่ะก็หมดเวลาของ Boon News on Zoom ลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 14 น.ถึง 15 น.นะคะโดยทุกท่านสามารถที่จะรับชมได้ที่ zoom 072.com/od/5 Meeting ID 983 8017 3199 นะคะ Passcode 072 ได้เลยค่ะหรือว่าไปที่ห้องซูมที่ท่านสังกัดและยังสามารถที่จะดูทบทวนย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่องข่าว Boon News ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันสุชาดาทองมาลัยพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ